เขาคือตำนานของเลสเตอร์ซิตี้ เจมี่ วาร์ดี้ เจมี่ วาร์ดี้ยอดดาวยิงของเลสเตอร์ซิตี้ออกมาสรรเสริญแอดดี้คิง ที่อยู่รับใช้เลสเตอร์ซิตี้มาอย่างยาวนาน และเป็นคนที่คอยช่วยเหลือวาร์ดี้ในช่วงแรกที่ย้ายมาร่วมทีม เขาเป็นคนที่ยอดเยี่ยมและคอยช่วยเหลือผมหลายครั้ง เขาอยู่กับทีมมาอย่างยาวนานผ่านช่วงเวลาที่ดีและร้ายกับสโมสรแห่งนี้ ก่อนที่ผมจะย้ายมา มันเป็นเรื่องที่ดีอย่างมากที่มีเขาคอยช่วยเหลือ ซึ่งเขาเป็นคนที่ยอดเยี่ยมทั้งในและนอกสนาม เขาอยู่กับทีมแม้ต้องตกไปอยู่ในศึกลีกวัน ซึ่งมันเป็นเรื่องน่าเหลือเชื่อมากๆ กับสิ่งที่เขาประสบความสำเร็จกับสโมสรแห่งนี้ พวกเราเรียกเขาว่ามิสเตอร์เลสเตอร์ เวลาเราอยู่ในห้องแต่งตัว และเขาตอบแทนสโมสรด้วยความสำเร็จของเขา และทางเดียวที่จะเป็นที่น่าจดจำสำหรับเขาก็คือการเป็นตำนานของเลสเตอร์ซิตี้ แดเนียล อิเวเซนย้ายไปร่วมทีม โอ เอส ลูเวนด้วยสัญญายืมตัว เดเนียล อิเวเซนผู้รักษาประตูดาวรุ่งชาวเดนมาร์กย้ายไปเฝ้าเสากับ โอ เอส ลูเวนแห่งศึกจูบิแลโปรลีกหลังเซ็นสัญญายืมตัวเป็นระยะเวลาหนึ่งปี ผู้รักษาประตูวัย ยี่สิบสาม ที่จะทำงานร่วมกับ โอ เอส ลูเวนที่เพิ่งเลื่อนชั้นไปสู่ลีกสูงสุดเบลเยียม เก็บไป สิบ คลีนชีทในฤดูกาลที่แล้วขณะเฝ้าเสาให้กับรอตเทอร์แฮมยูไนเต็ดด้วยสัญญายืมตัว ขณะที่เดอะมิลเลอร์ได้เลื่อนชั้นขึ้นมาเล่นในเดอะแชมเปี้ยนชิพ อีเวอร์เซนย้ายจากเอสเบิร์กทีมในเดนิสซูเปอร์ลีกมาร่วมทัพเลสเตอร์ซิตี้เมื่อเดือนมกราคม สองพันสิบหก และพัฒนาฝีมือการป้องกันได้อย่างน่าจับตามอง ก่อนย้ายไปร่วมทีมโอแฮมแอตแลนติกด้วยสัญญายืมตัวในฤดูกาล สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า โดยเก็บไป สิบหก คลีนชีทได้ในทุกรายการ ผู้รักษาประตูดาวรุ่งที่เพิ่งจะต่อสัญญาฉบับใหม่กับเลสเตอร์ถึงปี สองพันยี่สิบห้า เมื่อช่วงต้นปี ติดทีมชาติเดนมาร์กชุด ยู สิบหก จนถึง ยู ยี่สิบเอ็ด และถูกเรียกติดทีมชุดใหญ่เมื่อปี สองพันสิบเก้า เขาจะร่วมงานกับ โอ เอส ลูเวน เพื่อลงแข่งขันในฤดูกาล สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด ในศึกจูบิแลโปรลีกในฤดูกาลนี้ ซึ่งเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ปี สองพันสิบหก ที่พวกเขาจะได้เล่นบอลลีกสูงสุด นัดแรกจะพบกับ เค เอ เอส ยู เพน ทั้งสองทีมเสมอกันไป หนึ่งหนึ่ง ณ สนาม King Power at Den Deep คาปุสกาย้ายร่วมทีมลิเกียวอร์ซอ บาตอส คาปุสกาปีกดาวรุ่งวัย ยี่สิบสาม ชาวโปแลนด์ย้ายไปร่วมทัพลิเกียวอร์ซอในลีกโปแลนด์เรียบร้อย ดาวเตะวัย ยี่สิบสาม ย้ายมาเล่นที่ King Power Stadium ในซัมเมอร์ปี สองพันสิบหก จากคราโคเวียคาคอฟ สโมสรในโปแลนด์ หลังโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นให้กับทีมชาติโปแลนด์ในศึกยูโร สองพันสิบหก เขาลงสนามให้กับเลสเตอร์ซิตี้ ยู ยี่สิบสาม อย่างต่อเนื่อง จนได้ลงประเดิมสนามกับทีมชุดใหญ่ในเกม เอฟ เอ คัพนัดที่บุกไปชนะเอเวอร์ตันเมื่อเดือนมกราคม สองพันสิบเจ็ด คาปุสกาย้ายไปเล่นให้กับไฟบวกและ โอ เอส ลูเวนด้วยสัญญายืมตัวในเวลานี้เขาก็ได้กลับไปที่โปแลนด์บ้านเกิดเพื่อผจญภัยในเส้นทางลูกหนังบทต่อไปของเขาสโมสรขอขอบคุณบาสตอสกับความทุ่มเทที่มีให้เสมอและขอให้เขาประสบความสำเร็จในอนาคต ฮัมซา ชาวดีมิดฟิลด์ตัวรับของเลสเตอร์ที่เติบโตมาจากเลสเตอร์ซิตี้อะคาเดมี่เผยดีใจที่มีโอกาสเล่นร่วมกับแอนดี้คิงหลังจากที่เคยเฝ้ามองในสมัยที่ยังเป็นผู้เล่นเยาวชน แอนดี้คิงเป็นตัวอย่างที่ดีของนักฟุตบอลนั่นคือสิ่งที่ผมอธิบายถึงเขาได้หลังจากได้ดูเขาเล่นตั้งแต่ผมอายุ แปดเก้า ขวบการได้เล่นกับเขาทำให้รู้ว่าผมมาไกลได้แค่ไหน การได้เล่นร่วมกับเขาเป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยมมากเขาสมควรได้รับการจดจำในฐานะฮีโร่ของสโมสรผมไม่คิดว่าจะมีใครทำแบบเขาได้ทั้งการคว้าแชมป์ลีกวันแชมเปี้ยนชิพและพรีเมียร์ลีกมันมหัศจรรย์มากชาวรี่กล่าวทิ้งท้าย